นี่ครับ ตัดจอยเลยครับ ตัดกั้นไว้ตรงนี้ครับ ปูตัวนอนครับ เนี่ย เส้นยาวครับ เทปูนกั้นไว้แล้วครับ เต็นท์ก็รื้อไปแล้วครับ ครับ วางขวางครับ เสร็จไปแล้วครับ นี่ครับ คงจะยุติกันครับ รื้อเต็นท์กันไปแล้วครับ เยอะพอสมควรครับ พื้นที่กว้างขวางครับ เลยครับ จากตรงนี้ไปเลยครับ นู่นครับ นี่ครับ ที่ปูเสร็จไปแล้วครับ เห็นครับ ยังไม่ได้กวาดทำความสะอาดครับ ใส่ทรายเอาไว้ ให้ทรายเข้าตามร่องครับ เทปูน ปูเสร็จก็เอาทรายราดเข้าไปครับ กวาดเพื่อให้ทรายลงร่องครับ เป็นสถานที่ที่จะนั่งเล่นเดินเล่นครับ สวยงามครับ สะอาดครับ มองไปเจดีย์เล็กเลยครับ พื้นที่กว้างพอสมควรครับ ภาพรวมลายครับ สวยครับ ปูเสร็จแล้วก็สวยงามครับ แน่นหนาครับ น่าจะได้มาตรฐานครับ ใช้ได้ครับ พระอาทิตย์ก็ตกดินไปแล้วครับ ฝั่งนู้นครับ นี่ครับ แดงๆ ครับ เย็นๆ ครับ ครับ ปูที่นอน ตัวนอนครับ ไว้นอนเล่นนั่งเล่น เวลาดูละคร ดูหมอลำ ดูลิเกอะไรครับ ญาติโยมก็มานั่งตรงนี้แหละครับ ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นเวทีครับ ฉลองพุทธเจดีย์ก็จะเป็นจัด นี้ครับ ทำเป็นโรงทานครับ แต่นี้ครับ นะครับ ใช่หมดครับ ท่านที่ได้ปูได้บริจาคมาครับ ก็ได้บุญได้กุศลกันเต็มๆ ครับ ก็ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนกันแหละครับ เย้ อะไรมายังไง มาไม่บอกเลยนำนี่ ยี่ ตกใจหมดเลยอ่ะ เออ เอามาโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเนี่ย น่ะ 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 กัด โดด โดดมากัดอีก อุ้ย กัดดิ กัดไม่พอขี้ดื้อ อื้อ ปล่อยดิ เข้ากล้องเลยมึงเนี่ย เฮ้ย หายหน้าหายตาไปไหนเนี่ย เพิ่งจะคิด เพิ่งจะตามหาเจอเหรอ หายเหรอ ดูดิ สู้เหรอ สู้จังเลยอ่ะแกนะ อ่ะ โอ้ย กัดขาไม่ให้เดินอีก อุ้ย เอ้ย ไม่เอา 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 เอา เอ้ย กัดแล้ว อุ้ย สงสัยหิวข้าว เออ ถ้าหิวข้าวก็อย่างนี้เนี่ย เอา เอ้ย เอ้ย นี่ อะไรวะ มา มา เข้ากล้องนี่ เอามา เออ เรื่องหยอกเรื่องเล่นเนี่ยไม่มีใครสู้เลยเนี่ย ดื้อ สวยได้ลานสบายแล้วเนี่ย เล่นสบายแล้วทีนี้ ลานของเขาเลยแก นี่ก่อนนะครับ